สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี วีระพลการช่างออนไลน์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมวีระพลการช่างเช่นเคยนะครับ ผู้ดำเนินรายการแล้วก็ดำเนินรายการแต่เพียงผู้เดียวนะครับ สืบเนื่องเมื่อหลายเดือนก่อนนะครับ ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับการเปลี่ยนลูกยางย้ำคลัตช์ของ Yamaha Finn นะครับ ไปโดนติ่ง ไปโดนติ่งสาวก Yamaha นะครับทำรับไม่ได้ครับ ก็เลยโต้วาทีกันกับผมอยู่พักนึง ผมก็เลยขี้เกียจตอบรำคาญนะครับ เพราะว่ามันเราอยู่กับหน้างานเรารู้ว่าความจริงมันคืออะไรนะครับ เขาบอกว่าชามคลัตช์รถรุ่นเนี้ยมันไม่ได้หลวมง่ายขนาดนั้นนะครับ เขาบอกว่ารถน้องเขาใช้ได้หลายหมื่นโลไม่เห็นมันโยกไม่เห็นมันดังเลยนะครับ ก็ขี้เกียจตอบโต้เนาะ เดี๋ยวผมจะพามาถอดดูคันนี้ว่ามันจะหลวมไหมนะครับ รถเลขไมล์ห้าหมื่นโลนิดๆนะครับ Yamaha Finn นะครับ ชามคลัตช์รุ่นเนี้ยมันผมเคยพูดหลายครั้งแล้วว่ามันหลวมมันหลวมง่ายนะครับ เพราะว่าลูกยางย้ำอ่ะมันตัวเล็ก เล็กกว่าพวกสปาร์คร้อยสามห้าเล็กกว่าร้อยสิบไอเวฟร้อยสิบไอเวฟร้อยยี่สิบห้ารุ่นเก่า ซึ่งลูกยางมันทนความร้อนมาก ทนความร้อนไม่ได้นะครับ ลูกยางย้ำคลัตช์มันตัวเล็กนะครับ เนี่ยครับ นะครับ ฟิน คันนี้ก็ฟินเนี่ยคันนี้ก็ฟิน คันนี้ก็หลวมเหมือนกันนะครับ คันนี้ก็หลวม ไม่ใช่ว่ามันไม่หลวม ผมเปลี่ยนไปแล้วตั้งแต่สามถึงสี่หมื่นโลแล้ว ชามคลัตช์รุ่นเนี้ย คันนี้เปลี่ยนไปแล้ว เดี๋ยวเอาอะไรเก่ามันให้ดู เนี่ย เนี่ยอยู่ในเนี้ย เนี่ยชามคลัตช์เนี่ยคือชามคลัตช์ฟินทั้งนั้นเลยเนี่ย สปาร์คร้อยสิบห้าไอฟิน มีอยู่สองชุดสามชุด นี่ นี่ก็ใช่ อันนี้ อันนี้ร้อยสิบไอ เนี่ยครับ เนี่ยมีอยู่สองตัว เนี่ย มีอยู่สองตัวครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูว่าคันนี้มันหลวมไหม เดี๋ยวผมจะเอาที่เขาโต้วาทีกับผมให้ดู เนี่ยครับ มันจะหลวมในลักษณะเนี่ย เนี่ยครับ มันหลวมในลักษณะนี้จริงๆ หลวมทุกคันนะครับ รถหลักพันโลก็หลวม ผมเคยเจอมาแล้ว ใช้คำว่าผมเคยเจอ อาจจะไม่เป็นทุกคันก็ได้ แต่ก็ไม่แน่เนี่ย แต่ชามสองตัวมันก็หลวมทั้งสองตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวถอดดูคันนี้อีกไปเดี๋ยวเราลงมือถอดกันเลย เดี๋ยวท้ายวิดีโอเอาให้ดูครับว่าผมโต้เขาโต้แย้งกับผมว่าไง มันเป็นคลิปสั้น สีเดียวกันเลยแต่คนละลาย ก็คนที่เขาเชียร์แบบ เชียร์แบบ ไม่ฟังเหตุฟังผลของคนอื่นมันก็มีนะ มีนะครับ ก็เหมือนพวกที่ข้างการเมืองอะ ไม่ยอมฟังข้อดีของคนที่เราชอบ เอ้ยไม่ยอม ไม่ยอมฟังข้อเสียของคนที่เราชอบ ฟังแต่ข้อดีอย่างเดียว รถแต่ละรุ่นมันมีข้อดีข้อเสียหมดแล้วครับ มันไม่ได้ดีเกินร้อยหรอก ก็เหมือนคนเราเนี่ยนะ ไม่มีใคร ดี เกินร้อยหรอกครับ ผมก็ไม่ใช่คนดี ผมก็คนเทาๆเหมือนกัน แต่ละรุ่นมันก็มีข้อดีข้อเสียของมันอยู่ เนี่ยวิธีการ เช็คอีกวิธีหนึ่งให้เราถอดเนี่ย ถอดไอ้ฝา ปิดน้ำมันเครื่องเนี่ยออก ว่ามันหลวมหรือไม่หลวม ไม่ต้องไปคิดมากเนี่ยมันจะเห็นชามคลัตช์อยู่เห็นไหม เนี่ยใช้สกรูไลหรืออะไรก็ได้เนี่ย นี่ครับ เขี่ยดู เขี่ยดูว่ามันขยับไหม นี่เหมือนมันจะขยับนะ นะครับ วิธีการเช็คเบื้องต้นเช็คไม่ยากหรอก อาการชามคลัตช์หลวมมันจะสั่นกระพือนิดๆแต่ไม่แรงมาก ดังกระพือนิดๆครับ ร้อน อ่ะเรามาลุ้นกันว่ามันจะขยับเยอะไหม นะครับ แล้วผมจะเจาะออกให้ดูด้วยว่า เจาะ เปลี่ยนลูกยางย้ำคลัตช์ให้ดูด้วยว่ามันลูกยางมันเล็กจริงไหม เนี่ย มันหลวมไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ย นี่เขาเรียกว่าหลวมไหมครับ เนี่ย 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 ห้าหมื่นโลก็หลวมครับ เดี๋ยวรอมันมีรถ มาใส่สปริงคลัตช์แต่งกับผมก่อนเลขไมล์น้อยๆเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูอีกรอบนึง อันนี้มันเลขไมล์ห้าหมื่นโลแล้ว ห้าหมื่นเก้าพันกว่าโล ลูกค้าอยากเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ ขับข้ามจังหวัดบ่อย เอฟ ซี ซี ผู้ผลิตเดียวกันกับ Honda นั่นไอ้นี่ พวกชามคลัตช์ Honda Honda ก็ เอฟ ซี ซี เหมือนกัน สภาพแผ่นคลัตช์ คลัตช์จะทนไม่ทนมันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับของเราด้วยนะครับ บางคนชอบขี่ไม่เทิร์นเกียร์นั่นแหละ คลัตช์รถเราจะอายุสั้นทันทีเลย นะครับมันจะมีลูกปืนลูกหนึ่งอยู่ข้างในนี้นะระวังมันหลุดออกนะ อย่าเอาลมเป่าเลยลมเป่าเนี่ยน้ำมันจะรั่วออกดันมาเต็มหน้าเราเลย ถ้ามันไม่หลุดเราก็ไม่ต้องออกปล่อยมันไว้งั้นแหละ หลายคนถามผมมาว่าแผ่นคลัตช์รุ่นนี้ใช้กับ สปาร์คร้อยสามห้าได้ไหมได้นะครับ ใส่ได้นะครับ แต่ว่า เฟืองตรงเนี้ย มันจะเล็กกว่ามันจะสูงกว่า กันเยอะอยู่นะครับประมาณ สามถึงสี่ มิลสปาร์คร้อยสามห้าตรงเนี้ยมันจะเตี้ย แต่ฟินตรงเนี้ยมันจะสูงสามเหลี่ยมเนี่ย แล้วก็หลายคนถามว่าแล้ว แผ่นที่มีเสาสปริงเนี่ยต้องใส่ไหม ถ้าเราใส่แผ่นคลัตช์สปาร์คร้อยสามห้าไอแผ่นเนี่ยเราก็ไม่ต้องใส่ครับ เนี่ยแผ่นนี่มันจะมีแผ่นพิเศษอยู่แผ่นหนึ่งให้เราเอา เนี่ยครับแผ่นเนี่ย เนี่ยแผ่นเนี่ยให้เราเอาของสปาร์คร้อยสามห้ามาใส่ทั้งสี่แผ่นเลย นะครับ ง่ายๆนี่แล้วก็มาขยับดูซิว่ามันหลวมเยอะไหม นี่ครับไอโยกขึ้นโยกลงซ้ายขวาเนี่ย โยกขึ้นโยกลงในลักษณะนี้มันได้อยู่แล้วหลวมอยู่แล้ว และคันนี้ก็เนี่ย เราต้องดูว่ามันโยกเดินหน้าถอยหลังได้เยอะไหมเนี่ย เนี่ยเขาเรียกว่าลูกยางย้ำคลัตช์มันหลวม เดี๋ยวแกะให้ดูครับบอกเลยว่าไม่มีเจตนาที่จะไปแซะใครเราพูดกันตามความเป็นจริงตามเนื้อผ้าตามเนื้องาน นะครับเนี่ยเห็นไหม สปาร์คร้อยสามห้าเนี่ยรถใช้งานมาเป็นสิบยี่สิบปีเนี่ยผมเห็นเนี่ย บางคันมันยังไม่หลวมเลย ลูกค้าเอามาทำก็ผมก็บ่อยแต่บางคันผมก็ไม่ได้ทำคลิปสปาร์คร้อยสามห้านะ เนี่ยมันไม่หลวมอย่างนี้หรอก ลูกยางมันเล็กครับผม ลูกยางมันเล็กแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมันถึงแม้ว่ามันจะหลวมในลักษณะนี้แต่มันก็ยังใช้งานได้ปกตินะ แต่มันดังนิดนึงแค่นั้นเอง เรามีแหวนพับครับ มันต้องมีเครื่องมือพิเศษนะครับ เวลาเรายิงอ่ะไอตัวนี้มันถึงจะไม่ฟรีตามนะครับเนี่ย แล้วก็เอาแผ่นเหล็กเก่ามันนั่นแหละมาประยุกต์ใช้ทำเป็นตัวจับ ถ้าเรายิงแล้วมันฟรีมันมันมีโอกาสที่จะ เกิดความเสียหายได้ครับ อ่าเดี๋ยวถอดเอาสี่ขาสี่รูออกมา นี่ครับ แล้วก็เอาแหวนรองตัวนี้ออก นี่ครับ นะแล้วก็เอาชามคลัตช์ออกมา แล้วเคยเปลี่ยนด้วยแล้วนะยุคยางคันเนี้ย เคยเปลี่ยนแล้วด้วยนะผมเคยผมเปลี่ยนให้ไปแล้วนะเนี่ย เนี่ยรอบที่รอบนี้รอบที่สอง เนี่ยเจ้าของรถ ใช่ไหมครับพูดความจริงครับรอบที่สองครับ
รอบที่สองรอบที่สองรอบที่สอง
ตอนนั้นเราเปลี่ยนตอนกี่หมื่นโลครับ
เออจำไม่ได้อะครับ
อ่า ประมาณหลักสองหมื่นกว่าโลนี่แหละเปลี่ยนรอบนั้นอ่ะ ดูตะแกรงกรองน้ำมันเครื่องดิ นี่ไม่ตันนะครับอย่างนี้ไม่ตันเพราะว่าฟินเนี่ยมันมีกรองสองชั้น นะครับ และชุดนี้ถอดดูไหมหรือไม่เปลี่ยนเปลี่ยนแต่แผ่นคลัตช์ ชุดออโต้เนี่ย
ถอดถอดดูได้ไหมอ่ะ
ดูได้ ลูบได้คำได้ห้ามลิ้นเลียอย่างเดียว มันร้อนเลียไม่ได้ นี่ครับเห็นไหม ผมนี่แหละเป็นคนย้ำเองกับมือเคยเปลี่ยนไปแล้ว นี่ เดี๋ยวผมจะเจาะเปลี่ยนลูกยางย้ำใหม่นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู ว่าเขาทำกันยังไงเวลาเปลี่ยนลูกยาง ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายครับ นี่พี่แกจะเปลี่ยนแผ่นคลัตช์แล้วก็ เปลี่ยนลูกยางย้ำคลัตช์ด้วยเลย เพราะว่ามัน ใช้งานมาหลายหมื่นโลแล้ว ตั้งแต่ย้ำไปก็ประมาณ สองสองหมื่นจะสามหมื่นโลแล้วครับ มาร์กนำศูนย์ก่อนครับแล้วก็ดอกสว่านเจาะ ไม่ได้ประกอบให้ดูนะครับ แต่มาทำให้ดูเฉยๆว่ามันหลวมจริงๆ เสียบไฟ เดี๋ยวหารถหลักพันโล เดี๋ยวรอรถหลักพันโลมาเปลี่ยน ใส่สปริงคลัตช์แต่งก่อน เดี๋ยวทำให้ดู เดี๋ยวเอาให้ดู เวลาที่เจาะผมจะชอบควงนะครับ ควงสว่านให้ดอก ให้เปเปอร์มันขาดออก อยู่ข้างบนบ้านในในเข่งบนบ้านเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่ายี่สิบตัว ชามคลัตช์รถรุ่นเนี่ย ตั้งแต่ก่อนที่ยังไม่เคยทำ YouTube เนี่ย โอ้โห ตั้งแต่ Spark ร้อยสิบห้า ไอ ออกมาใหม่ๆ เปลี่ยนเป็นว่าเล่นเหมือนกันได้ผิด แต่ถ้าใส่สปริง ถ้าใส่สปริงคลัตช์แต่งแล้วจบทุกคันเลย ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องอาการคลัตช์ลื่นนะถ้า เพราะว่ามัน คล้ายๆว่ารถมัน แรง torque มันเยอะเนาะ รุ่นเนี้ยแรง torque ในรอบต้นมันเยอะ พอ จังหวะเครื่องร้อนๆอ่ะ สปริงคลัตช์อ่ะมันมัน มันจับไม่เต็มร้อยอ่ะมันก็ทำให้คลัตช์แผ่นเราลื่นได้ง่าย แต่มันก็ พูดถึงว่า คนที่ไม่รู้ก็คือคนที่ไม่รู้นะเราจะเป็น บางคนก็เต็มแก้วเลย ไม่ยอมเป็นน้ำครึ่งแก้วสักทีเต็มแก้วตลอด คือใครจะว่ายังไงกูไม่สนกูสนแต่ข้อมูลกูแต่เพียงผู้เดียวประมาณนั้น บางคนมาถามผม ถามซ้ำๆซักๆถามอาการเดิมเนี่ย มาสามรอบก็ยังถามอาการเดิมไม่ซ่อมสักทีผมเดินหนีเลยผมไม่คุยด้วย ไม่ใช่ว่าผมหยิ่งเนี่ยเมื่อเช้าผมก็ไม่ทำคันหนึ่ง ทำรถให้หน่อยสตาร์ทติดยาก แจ็คไปให้ใครต่อใครทำมาแล้ว เป็นพี่พี่จะทำมา เหมือนนอนกอดคนนอกใจอ่ะ ใช่ไหม กอดยังไงมันก็ไม่สนิทใจหรอก ทำรถให้หน่อย สตาร์ทติดยาก ผมไม่ว่างหรอกรถหลังบ้านจอดรอคิวขาเครื่องเต็มเลย ทุกครั้งอ่ะ ที่มาให้ผมซ่อมต้องมีงานแก้จาก คนอื่น ผมก็เลยไม่เอา ผมบอกว่าวันนี้ผมไม่ว่างพรุ่งนี้รอได้ไหม รอไม่ได้ แล้วไปให้คนอื่นทำมา แล้วก็สรุป งานไม่จบผมก็ต้องมานั่งแก้เหมือนเดิม มันหลายต่อหลายครั้งแล้วพี่ผมก็เลยเมื่อเช้าผมก็เลยปฏิเสธเลย ว่า บอกให้ชัดเจนเลยว่าไม่ว่างเลย เนี่ยครับ หลังจากที่ผมเปิดฝานี้ออกมาแล้วนะ ดูนะครับว่ามันหลวมเยอะหรือหลวมน้อย เดี๋ยวให้ดูว่าลูกยางมันห่างกันขนาดไหน เอาดึงออกมันหลุดก่อน เนี่ยครับ นี่เห็นไหมว่ามันหลวม นี่ นี่ครับ ต่อให้เราจะกดหมุดย้ำขนาดไหนมันก็ ให้ตัวได้เหมือนเดิมครับเพราะว่าลูกยางเนี่ย เวลามันโดนความร้อนอ่ะ มันหดตัวหรือมันขยายตัว เนี่ยมันเป็นสภาพเนี่ยคือทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านการใช้งานอ่ะแล้วมันเหวี่ยงอย่างเงี้ยทุกวันอ่ะในขณะที่เครื่องร้อนอ่ะ มันก็อาจจะขยายตัวบ้างหดตัวบ้างสรุปมันก็ถอดออกมามันก็เป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยครับหลวมทุกคันครับผม หลวมทุกคันอยู่ที่ว่าคุณจะยอมรับมันหรือเปล่าแค่นั้นเองคุณจะยอมรับฟังเหตุและผลหรือเปล่า นะครับซึ่งอะไรลูกยางมันตัวเล็กครับลูกยางมันตัวเล็กมันมีหกตัว นะครับมันตัวเล็กพวก Spark Nano เอ็กซ์ วัน เป็นเหมือนกันหลวมเหมือนกันครับ พวก Exciter อาร์ สิบห้า ก็หลวม นะครับ M Slash เนี่ยหลวมเหมือนกันถ้าใช้งานหนักๆอันนี้ก็หนักเหมือนกันคันนี้วิ่งข้ามจังหวัด กรุงเทพชลบุรีวะ ไปเที่ยวบ้าน
นั่นแหละ
บ้านพี่ใครอยู่ชลบุรีเจ๊หรือพี่
เจ๊
เจ๊อยู่ชลบุรีอำเภออะไร
อำเภอสัตหีบ
สัตหีบเลยเหรอ เนี่ยครับประมาณนี้ ครับเดี๋ยวผมก็เปลี่ยนลูกยางเอาลูกยางมาดูดิพี่ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะใส่กลับด้านเด้อมันมีตัวดีอยู่ มันมีตัวดีให้เห็นอยู่ กี่บาทพี่ซื้อมากี่บาท
จำไม่ได้นานแล้ว
ลูกค้าซื้อมาให้ครับ ยี่ห้อนี้นะอ่านว่าอะไรไม่รู้
นิคอน
อ่านว่าอะไรนะ
นิคอน
นิคอน นะครับเรียนน้อยครับ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมไปเอา ที่เขาโต้อาทีมาให้ดูแคปหน้าจอไว้ นี่ครับ ไม่มีเจตนานะครับ มันเป็นโรคประจำตัวของรถรุ่นนี้นี่เห็นไหมที่เขาว่า นี่ครับ นี่คันคนนี้นะ นะครับ แต่เราก็ไม่ได้ไปว่าเขาเสียเสียหายหายนะ ครับนี่เขาตอบผมมา นี่ครับ นี่เห็นไหมเขาตอบมาเขาตอบมา อ่าแล้วก็มีอีก มีอีกนี่แล้วเขาก็ตอบกลับมาอีกอยู่ไหนวะ นี่มั้งนี่ นี่ครับ ประมาณนี้แหละไม่มีเจตนานะครับไม่ได้ว่าเราไม่ได้ว่าให้เขาเสียเสียหายหาย เราอยากแค่ให้เขารับฟังบ้างว่าปัญหาของรถรุ่นนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆแค่นั้นแหละไม่มีอะไร นะครับ เชียร์ได้ชื่นชอบได้แต่ก็ต้องฟังเหตุและผล นะครับประมาณนี้แหละสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นการให้กำลังใจนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะครับ